Keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
Believe the time is ours forever, and I always be.
เอาเลยครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมแฟนมังงะ Channel เช่นเคย กับมังงะที่มีชื่อเรื่องว่า ชีวิตแห่งจอมราชัน เริ่มต้นด้วยการเป็นเจ้าแห่งถ้ำกลายเป็นเทพด้วยการขุดเหมือง บุตรชายของข้า องค์ชายลำดับที่ 7 ฮีเอล เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันคล้ายวันครบรอบอายุ 15 ปีของเจ้า ซึ่งตอนนี้ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ข้าจะมอบเขตปกครองให้เจ้า เจ้าต้องไปที่เกาะนั้น แล้วจัดการบูรณะมันซะ นี่ล้อกันเล่นใช่ไหม โขดหินนรก หลังจากออกมาจากเมืองหลวงได้10 วันก็พบกับเจ้านี่ มันเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเรือค้าขายหรือเรือโจรสลัดล้วนแต่ไม่อยากเข้าใกล้ เพราะด้วยจำนวนโขดหินมากมาย เฮ้ย มาส่งทั้งที ไม่คิดจะเข้าไปเช็คความปลอดภัยให้หน่อยเหรอ และตอนนี้มันอยู่ข้างหลังของผม ไม่มีชายหาดเลยแฮะ เราคิดไปเองหรือเปล่านะ นี่คือเขตการปกครองของเจ้าชายลำดับที่ 17โขดหินพวกนั้นเหมาะกับเจ้ามากเลยละ เจ้าชายลำดับที่ 11 วันพัส ฟังดูน่าสนใจดีนะเพคะ เจ้าชายแห่งโขดหินงั้นเหรอ เจ้าหญิงลำดับที่ 9 ทาเลีย เรานั้นไร้พลังแถมยังอ่อนแอ แต่มันยังมีเหตุผลอีกอย่างที่ทำให้คนหัวเราะเยาะ นั่นก็คือ ตรา ทุกคนเกิดมาพร้อมกับตรา เหล่าพี่ชายของเราต่างมีตรา ดาบพระเจ้า และราชันแห่งเวท ส่วนพลังของตรานั้นก็ตามชื่อของมันเลย แตกต่างจากเราลิบลับ ตราที่ไร้นาม นั่นจะไม่สามารถล่วงรู้ถึงความสามารถของมันได้ ไม่ว่าจะลองฝึกฝนอย่างไร ทั้งบทก็ไร้ค่า เสด็จพ่อและท่านพี่คนอื่นๆ ต่างมองว่าเรานั้นเป็นคนที่นำพาความอับอายมาสู่ราชวงศ์ เสด็จพ่อที่เคารพ ท่านส่งตัวแทนไปดูแลแถวนั้นไม่ได้เหรอขอรับ ฮิเอล มันเป็นสิ่งที่เจ้าได้รับมอบหมาย มันคือสิ่งที่ทำนายไว้แล้ว กษัตริย์แห่งซานฟาเรสรุย ผลเลยกลายเป็นว่าเราถูกเนรเทศมายังหุบเขาที่เต็มไปด้วยโขดหิน เราต้องเริ่มคิดก่อนว่าจะทำยังไงกับเจ้าหินพวกนี้ดี ถ้าระเบิดทิ้งเลย อาจจะดีก็ได้ ไม่สิ แบบนั้นถล่มมาทับเราตายแน่ เราต้องเปิดทางตรงนี้ ถ้าอยากให้มันถล่มลงมาช้าๆ ก็ต้องห้ามโจมตีใส่แบบตรงๆ เอาละ วายุ ฟิว ใช่แล้ว นี่แหละ เวทวายุที่แท้จริงละ เวทวายุต้องใช้พลังการไล่ค่อนข้างสูง แต่ว่าเฮ้ยเอาละ เอาสัมภาระเข้าที่ปลอดภัยกว่านี้ดีกว่าอ่ะถ้ำนี่มัน อ่ะ ไม่มีตัวอะไรอยู่สินะ ต้องเอาสัมภาระเอาไปไว้ข้างใน มันช่างสวยงามและห่างไกลจากเมืองหลวงจริงๆ ถ้าหากว่าสถานการณ์อยู่มันต่างกัน เราเองก็ต้องเอาตัวรอด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ถ้าเราต่อเรือแล้วขอความช่วยเหลือล่ะ เป็นไปไม่ได้ แถวนี้ไม่มีคนจากต่างประเทศของเรามาเพ่นพ่านหรอก ดังนั้นเหลือทางเลือกแค่ นักเดินทางกับเรือประมง ดีสุดก็คงต้องไปเป็นทาส แต่มันคงไม่มีคนบ้าที่ไหนมาเที่ยวแถวนี้หรอกเว้ย แถมทำเลแถวนี้ยังไม่เหมาะกับการหาปลาอีก อาหารกับน้ำที่ซื้อมา ดูท่าอย่างมากจะอยู่ได้ถึงสิ้นเดือน เราเสกน้ำด้วยเวทมนต์ไม่ได้ ดังนั้นเตรียมที่กรองน้ำฝนไว้ ต้องทำความสะอาดถ้ำนี้ด้วย แล้วก็บดพวกกระดูก เราจะลองขุดด้วยเจ้านี่ ได้รับอุปกรณ์ขุดเหมือง อะเอ๋อะไรเนี่ย เหมือนมีเสียงอะไรอยู่ในหัวของเรา ลองพูดใหม่อีกรอบสิ ได้รับอุปกรณ์ขุดเหมือง ต้องการขุดเหมืองหรือไม่อะ ของจริงงั้นเหรอ แกเป็นใครกัน ตรา ราชันแห่งถ้ำมีหน้าที่ให้คำปรึกษา ไม่ได้ปรากฏออกมาในรูปแบบน้ำมาทำ ราชันแห่งถ้ำตราที่เกิดมาพร้อมกับเรา ทำไมถึงออกมาเอาป่านนี้ล่ะ ราชันแห่งถ้ำ ถ้ำเนี่ยนะ ตูเกิดในวังนะเฟย ไม่เคยแม้แต่จะเหยียบเข้าปากถ้ำเลยด้วยซ้ำ หน้าที่ของระบบคือการช่วยเหลือท่านในการเพิ่ม skill การขุดเหมืองและสนับสนุนให้ท่าน level up เร็วและมากที่สุดวะเวอเดี๋ยวก่อน ใจเย็นสิฟ้า ก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกนะ แต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราพูดไปว่า ขุดเหมืองกันล่ะ ได้รับคำสั่งดำเนินการปรับรูปแบบให้เหมาะสม ปรับรูปแบบ เอ๊ะ ตรงที่สว่างๆตรงกำแพง นั่นมันคืออะไรนะ ส่วนสีขาวสว่างตรงนั้น คือจุดที่ดีที่สุดในการขุดเหมือง มันถูกคำนวณไว้แล้ว ดังนั้นจึงง่ายที่จะขุดให้แตก แบบนี้เหรอ โอ้ เหมือนจะมีแค่ตรงที่ส่องแสงอยู่พังลงมาแฮะ อย่างที่ที่ปรึกษาบอกเลย ทั้งที่อยู่ในถ้ำแท้ๆ กับสว่างขนาดนี้ นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์จากการสนับสนุนงั้นเหรอ ถูกต้อง มันคือเอฟเฟกต์ night vision เอาล่ะ ถ้างั้นก็มาเริ่มสร้างห้องนอนกันดีกว่า รู้อะไรไหม แบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันฮะ จำนวนหินที่ขุดได้มีจำนวนเท่าไหร่งั้นเหรอ เหมือนมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วย จำนวนที่ขุดได้จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของท่าน งั้นก็คงต้องค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆสินะว้าต้องการคืนหิน 168 ก้อนหรือไม่ แลกเปลี่ยนงั้นเหรอ ตราราชันแห่งถ้ำนั้นอนุญาตให้ท่านขายสิ่งที่ท่านขุดมาได้ ไม่ว่าจะมากแค่ไหนก็ตาม ที่ไหนไม่สามารถตอบได้ เอ๋ มันจะไม่ส่งผลต่อร่างกายของท่าน และจะสามารถเอาออกมาได้ตลอดเวลา เอาละ ถ้างั้นก็ทำการเก็บหินจำนวน 168 ก้อนเข้าสู่กระเป๋า ว้าว ต้องการเก็บแบบอัตโนมัติหรือไม่ ครับ ได้เลย ยืนยัน ตอนนี้ลองขุดไปทางอื่นบ้างดีกว่า ได้เวลาขุดลงไปข้างล่างแล้วละ ตอนนี้คุณอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้น 10 เมตร เมตรงั้นเหรอ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยแฮะ รู้สึกว่าเราต้องรู้ถึงระยะทางด้วยสินะ ว่าแต่ก่อนอื่นลองตรวจสอบกระเป๋าหน่อยดีกว่า ทองแดงกับสำริดว้า มีทองด้วย ถ้างั้นก็ดีเลย หากมีทองในเกาะร้างแบบนี้ แต่ว่าศิลาเวทมันคืออะไรล่ะเนี่ย เปิดใช้งานคู่มือฝึกสอนการขุดเหมือง ศิลาเวทใช้ในการเพิ่มพลังเวทของผู้ใช้ให้เพิ่มทวีคูณขึ้นไปมากกว่าเดิม หา เพิ่มพลังเวทให้ผู้ใช้เนี่ยนะ เหมาะกับเราเลยนี่วาไงตอนนี้ตูถึงมีปัญหาเยอะจังฟ้า แล้วเจ้าศิลาเต่านี่ล่ะ ศิลาเต่าใช้เพื่อยืดเวลาชีวิตวันต่อวัน อย่ายืดเวลาชีวิต ไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าตาราชันแห่งถ้ำนี้มันคืออะไร และมาจากไหน แต่เจ้าตรานี่มันสุดยอดมาก และพวกหินนรกพวกนี้มันก็กลายเป็นฐานทัพที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ไปซะแล้วด้วยสิ เอาละเรามาขุดเหมืองกันเถอะ เราลืมเรื่องสร้างเรือเพื่อขอความช่วยเหลือไปสนิทแล้วทำการขุดเหมืองต่อไป เราใช้เวลาสักพักและลงมาถึง 30 เมตรจนได้ นี่แหละคือสิ่งที่ได้มาในกระเป๋าหิน 1,230 copper 21 ทองแดง 19 ทอง 0.6 เงิน 2 ถ่าน 15 หินปูน 10 ทับทิม 0.3 ไพลิน 0.2 magic stone 90 ศิลาเต่า 6 แล้วที่มีมากสุดในตอนนี้ก็คือ magic stone เพิ่มพลังเวท 90 ศิลาเต่า ยื้อชีวิต 6 โดยเฉพาะเจ้าศิลาเวทนี่ มันอาจจะดีก็ได้ ถ้าเราสามารถใช้พลังเวทที่สูงขึ้นไปกว่านี้อีก ยืนยันการใช้ศิลาเวท 90 ก้อนหรือไม่ ยืนยันดำเนินการใช้ศิลาเวท 90 ก้อน เฮ้ย เอ๋ นี่ใช้ไปแล้วจริงๆเหรอ ใช่ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะแล้วตอนไหนพลังเวทของฉันจะเพิ่มขึ้นงั้นเหรอ มาทดสอบกันหน่อยดีกว่า ด้วยการทำความสะอาดฝุ่นพวกนี้แหละ วายุ เอ๋เอ๋ อะไรฟะเนี่ย เราเป็นคนทำสินะ ศิลาเวท90 ก้อน มันมากเกินไปงั้นเหรอ ฮะ ดึงดึงดึงวะตัวอะไรเนี่ย และเรื่องราวก็จบ
Okay, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best?